อีกาพญายม ยินดีนำเสนอ สางแค้นสมิงหักพยัคฆ์ หมู่บ้านทับสะเดาเป็นหมู่บ้านชายป่าที่เคยสงบสุขมาช้านาน แต่ได้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นในค่ำคืนอันหฤโหดคืนหนึ่ง เมื่อไอเสือใจโหดที่มีชื่อว่าเสือเหิม ได้พาลูกสมุนบุกเข้ามาปล้นในหมู่บ้าน ทำการเข่นฆ่าชาวบ้านทุกคน ที่พวกมันเจอหน้า ไม่เว้นแม้แต่จะเป็นผู้หญิงหรือเด็ก บัว ไอเสือเหิมมันโหดเหี้ยมมากนะ มันจะฆ่าทุกคนในหมู่บ้านทิ้ง เอ็งพาลูกไปทางลำห้วย ข้ามเข้าป่าไปให้ได้ แล้วไปหาไอ้แคล้วเพื่อนพี่ที่บ้านดงดำ
ทำไมพี่ไม่หนีไปกับเราด้วย
พี่ทิ้งชาวบ้านไปไม่ได้ พี่คิดว่าเหตุการณ์มันอาจจะเลวร้ายขึ้น เอ็งหนีไปก่อน แล้วพี่จะตามไปที่หลัง
ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่ช่วยพ่อ ให้ข้าอยู่ด้วยนะพ่อ
ไพร ลูกชายวัย12 ปีของผู้ใหญ่เพิ่ม ถลันเข้ามาหาพ่อ แต่ถูกผู้เป็นพ่อผลักออกไป เอ็งช่วยพ่อไม่ได้หรอก ถ้าเอ็งอยากจะช่วยพ่อก็รีบพาแม่เอ็งหนีไป ถ้าพ่อไม่รอด วันหน้าเอ็งค่อยกลับมาแก้แค้นให้พ่อ อย่าขัดคำสั่งพ่อ ไปเดี๋ยวนี้ ขณะนั้นบ้านหลายหลัง ถูกสมุนโจรโยนไฟขึ้นไปเผาจนวอด เสียงร้องโอดโอยดังระงม ปนกับเสียงปืนยิงต่อสู้กันของชาวบ้านกับเหล่าโจร บัว พาลูกหนีไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ไพรถ้าเอ็งไม่ไปอย่ามาเรียกเขาว่าพ่อ ผู้ใหญ่เพิ่มเห็นโจรกำลังจะมาถึงบ้านจึงตวาดไล่ลูกกับเมียให้หนีไป ก่อนจะหันไปยิงสกัดพวกโจรไม่ให้เข้ามาใกล้ บัวจำใจต้องพาลูกชายหนีไปทางหลังบ้าน ที่ติดอยู่กับลำห้วย สองแม่ลูกรีบเดินลัดเลาะไปตามโขดหินในขณะที่หูก็ได้ยินเสียงปืนยิงเป็นระยะ และเสียงโห่ร้องของพวกโจร ไพร วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปกับแม่ ด้วยน้ำตาที่ไหลอาบหน้า ครั้นมองไปทางหมู่บ้านก็เห็นแสงไฟลุกสว่างโร่ ท่วมหมู่บ้านไปหมด
แม่ พ่อจะเป็นไงมั่ง
แม่ไม่รู้ แต่ขอให้คุณพระคุณเจ้า ช่วยคุ้มครองพี่เพิ่มด้วยเถิด
บัวตอบลูกเสียงสั่น แต่พลันนั้นเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนวิ่งตามหลังมา บัวรีบบอกให้ลูกเงียบดึงตัวลูกเข้าไปซ่อนอยู่ในดงกล้วย ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่พากันหนีมาทางนี้แต่พอชะเง้อคอมองดูอีกทีก็ต้องใจหายวาบ
พวกโจรมันตามเรามา แสดงว่าพ่อเองอาจจะไม่รอดแล้ว ไอ้ไพร เองฟังแม่ให้ดี ไปที่บ้านดงดำให้ได้ เองต้องรักษาชีวิตเอาไว้ อย่าห่วงแม่ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
บัวใช้มีดที่พกมาด้วยฟันต้นกล้วยมาท่อนหนึ่งเธอลากมือลูกไปที่ลำห้วย ผลักลูกลงน้ำที่ลึกพอสมควร แล้วโยนท่อนกล้วยให้ลูกเกาะ
หนีไป แม่จะล่อมันไปอีกทาง
บัวผละจากลูกวิ่งหนีไปอีกทางแต่ทันทีนั้นเองก็มีเสียงคนวิ่งตามไปในทิศทางเดียวกัน มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พร้อมกับเสียงกรีดร้องของแม่ไพรกัดริมฝีปากแน่นจนได้กลิ่นคาวเลือด เขาไม่มีทางเลือกจำใจปล่อยตัวเองให้ลอยไปตามสายน้ำพร้อมน้ำตาที่ไหลทะลักราวกับเขื่อนแตก
ไอ้เสือเหิม กูจะกลับมาแก้แค้นมึงให้ได้ กูจะคิดบัญชีกับพวกมึงอย่างสาสม
หลายปีผ่านไป คืนหนึ่งหมู่บ้านทับสะเดา ก็เกิดมีเสียงฝีเท้าของม้าหลายตัว บุกตะลุยเข้ามา ชายร่างใหญ่บนหลังม้าตัวหน้าสุด ยิงปืนขึ้นฟ้าไปเปรี้ยงหนึ่ง ก่อนประกาศศักดาออกมาว่า
นี่คือการปล้น กูเสือเหิม ทุกคนในหมู่บ้านฟังกูให้ดี ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย ก็รีบเอาของมีค่าออกมาให้กูให้หมด
แต่บ้านทุกหลังกลับเงียบกริบ ราวกับไม่มีคนอยู่ไอ้เนื่องลูกสมุนมือขวาของเสือเหิม จึงยิงปืนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แต่บ้านหลังนั้นก็ยังปิดประตูเงียบเชียบ เอ๊ลูกพี่ มันชักจะยังไงยังไงอยู่นา รู้สึกว่าในหมู่บ้านมันเงียบผิดปกติ พี่ดูนี่เซ นอกจากไม่มีคนและ แม้แต่สัตว์สักตัว ก็ไม่เห็นมี
ถ้างั้นก็บุกเข้าไปในบ้านทุกหลัง กวาดเอาทรัพย์สินมาให้เกลี้ยง เจอคนก็ยิงทิ้งให้หมด
เสือเหิมสั่งการ ไอ้เนื่องจึงสั่งพรรคพวกให้บุกเข้าไปในบ้านทุกหลัง แต่ยังไม่ทันที่พวกมันจะบุกขึ้นไป เสียงปืนก็แผ่สนั่นขึ้นจากมุมมืดต่างๆของหมู่บ้าน เสือเหิมเห็นดังนั้นจึงสั่งลูกน้องให้ถอยกลับ
ถอยกลับมาก่อนเว้ยพวกมันรู้ตัวแล้ว มันซุ่มยิงเราอยู่
จากนั้นก็เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น เสือเหิมเห็นว่าพวกชาวบ้านมีการยิงต่อสู้ที่เข้มข้น ก็คำรามขึ้นว่า
พวกมันวอนหาเรื่องซะแล้ว ที่แรกกูแค่จะเข้ามาปล้น แต่พวกมึงบังอาจมาแข็งข้อกับกู ต้องมีใครหนุนหลังพวกมันอยู่แน่ ดีละ กูจะเผาหมู่บ้านของพวกมึงให้ราบเป็นหน้ากลอง
เสือเหิมสั่งให้ลูกน้องหยุดยิง ตัวมันเองพนมมือว่าคาถา บัดดลก็เกิดมีฝูงผีห่าท่าทางน่ากลัว3ตัวปรากฏขึ้นมา
ไปจัดการกับพวกชาวบ้าน ที่มันมาซุ่มยิงพวกของข้าให้หมด
ผีห่าทั้งหมดพุ่งกรูไปตามมุมต่างๆของหมู่บ้าน ไม่นานก็มีเสียงร้องโอดโอยของชาวบ้านดังขึ้น ปะปนกับเสียงยิงปืน แต่ปืนคงทำอะไรผีห่าไม่ได้ มันจึงยังตะลุยไล่ล่าสังหารชาวบ้านต่อไปอย่างเมามัน เสือเหิมหัวเราะเยาะ หันไปสั่งไอ้เนื่องว่า
<laughs> พวกเอง เข้าไปจัดการคนในบ้านทุกหลังได้แล้ว
ได้เลยลูกเพี้ย พวกเราไปจัดการฆ่าพวกชาวบ้านให้หมด เอาให้เกลี้ยงและเผาแม่งทิ้งเลย <laughs>
พลัน ก็มีเสียงเสือร้องคำรามดังก้องขึ้น ประตูบ้านหลังหนึ่งเปิดออก พร้อมมีเสือตัวใหญ่ เพ่นทะยานออกมามันพุ่งเข้าหาฝูงผีห่า ที่กำลังไล่เข่นฆ่าชาวบ้าน ทั้งตะปบขบขย่ำ ทั้งกัดกระชากร่างของผีห่าอย่างบ้าคลั่ง เพียงพริบตาเดียวเท่านั้น ผีห่าทั้ง3ตัวก็ถูกกัดขย่ำจนสูญสลายหายไปทำเอาพวกของเสือเหิมตกใจชะงักงันไปตามๆกัน
วิชาเสือเย็นงั้นเหรอ
ลูกเพี้ย เสือมันมาจากไหนอ่ะ
ไอเสือตัวนี้ มันเป็นเสือสมิงที่เกิดจากคนมีวิชา แต่ว่ามันเป็นใครที่ไปเรียนวิชาเสือเย็นนี่มาเหรอ
แววตาของเสือเหิมมีแววครุ่นคิด แน่นอนตนย่อมรู้จักวิชาเสือเย็นนี้ดี แต่มันผู้ใดกันถึงแสดงวิชานี้ออกมาได้เสือเหิมโยนลูกกระสุนลงอาคมให้กับไอ้เนื่อง
เอ็งกับข้าใช้กระสุนอาคมจัดการไอ้เสือตัวนั้น ส่วนพวกที่เหลือ จัดการพวกชาวบ้านให้หมด อย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว
ทั้งสองฝ่ายต่างระดมยิงเข้าใส่กัน ส่วนเสือเหิมกับไอ้เนื่องก็ยิงปืนใส่เสือโคร่งที่กระโจนหลบหลีกไปได้อย่างว่องไว แต่เมื่อเห็นว่าลูกสมุนของตัวเองถูกยิงตายไป จนเหลือแค่ตนกับไอ้เนื่อง เสือเหิมจึงสั่งให้หนีไปตั้งหลักใหม่ แล้วรีบขี่ม้าจะหนีไป แต่เสือโคร่งพุ่งทะยานเข้ามาขวางหน้าไว้ ทำให้ม้าที่เสือเหิมและไอ้เนื่องขี่อยู่เกิดตกใจสะบัดคนบนหลังมันตกลงมากระแทกพื้น ไอ้เนื่องนอนจุกอยู่บนพื้นแต่เสือเหิมกลับพลิกตัวลุกขึ้นมาได้โดยไม่มีอาการบาดเจ็บอะไร ก้าวเข้าไปยืนเผชิญหน้ากับเสือโคร่งอย่างพร้อมจะต่อกรด้วย มีเสียงหัวเราะฮือๆดังออกมาจากปากเสือ จากนั้นร่างเสือก็กลับกลายเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เสือเหิมรู้สึกคุ้นตาเป็นอันมาก
<laughs> มึงจำกูได้ไหม ไอ้คนระยำ
เสือเหิมเพ่งดูใบหน้าของเด็กหนุ่ม ทันทีนั้นเองมันก็นึกเรื่องบางอย่างออก
อ๋อ เอ็งเป็นลูกของไอ้เพิ่มนี่เอง ขอบใจที่มึงยังจำพ่อกูได้ เวลามึงตาย มึงจะได้นึกถึงหน้าพ่อกูไว้
เสือเหิมหัวเราะออกมาดังลั่น
<laughs> มึงคิดว่ามีวิชาเสือเย็นแล้วจะจัดการกูได้งั้นเหรอ ฝันหวานไปหน่อยแล้วมั้ง ขนาดไอ้เพิ่มพ่อมึง ที่มันมีวิชานี้เหมือนกัน และยังมีอาคมที่แกร่งกล้ากว่ามึง กูยังหักคอมันมาได้ง่ายๆเลย นับประสาอะไรกับไอ้ละอ่อนอย่างมึง ที่ไม่ต่างอะไรกับชาวบ้านพวกนี้
ได้ยินสิ่งที่เสือเหิมพูด ในตาของไพรก็เปล่งประกายวาววับออกมา
มึงก็มาสู้กับกูดูสิวะ มาดูกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป ไม่มึงก็กูนี่แหละ ได้ เดี๋ยวกูจะส่งมึงลงนรกไปหาพ่อกับแม่มึงเอง มึงรู้อะไรไหม ว่าหลังจากพ่อมึงโดนหักคอ กูก็ให้ไอ้เนื่องมันสนุกกับแม่มึงใหญ่เลย <laughs>
ทันทีที่เสือเหิมพูดจบ ไอ้เนื่องที่นอนจุกอยู่บนพื้นก็แผดร้องออกมา เมื่อศีรษะของมันถูกบางอย่างพุ่งเข้ากระแทกอย่างแรง จนลูกตาหลุดออกจากเบ้าทั้งสองข้าง ไอ้เนื่องร้องได้แค่คำเดียวก็ล้มลงสิ้นใจตายตรงหน้านั้นเอง เสือเหิมหันควับไปมองไพร ที่เพิ่งชักกำปั้นกลับมา
หมัดไร้เงา มึงคิดจะดูถูกกูเหรอ ฝีมือไม่ได้วัดที่อายุหรอกเว้ย
ขณะนั้นพวกชาวบ้านที่สังหารสมุนโจรหมดแล้วได้พากันเข้ามายืนดูอยู่ทางด้านหลังของไพร ดีที่พี่แคล้วส่งพรานไพรมาช่วยหมู่บ้านของพวกข้าไว้ ยิงมันให้ตายห่ามันเลยพราน ผู้ใหญ่บ้านทับสะเดากระชับปืนเตรียมจะยิงใส่เสือเหิม
ยิงมันไม่เข้าหรอกผู้ใหญ่ มันหนังเหนียวจะตาย แล้วมันก็ไม่ได้มีดีอยู่แค่นี้ด้วย อ๋อ ที่แท้มึงก็เป็นคนวางแผนให้คนในหมู่บ้านนี้สู้กับกูสินะ กูตามรอยมึงเสมอไอ้เหิม กูรอวันนี้มานาน วันที่กูเรียนวิชาเสือเย็นจนสำเร็จ แล้วมันจะเป็นวันตายของมึง มึงเรียนมาจากใคร คนที่น่าจะสอนมึงได้ ก็น่าจะตายห่าไปหมดแล้วนี่วะ มึงก็อย่าคิดว่าตัวเองแน่ไปซะหมดสิ สิ่งที่ตามึงเห็น อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มึงรู้ก็ได้ ไม่ต้องบอกก็ได้ เพราะถึงยังไง วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่มึงได้ใช้มัน
ฉับพลันร่างของเสือเหิมก็กลายเป็นเสือตัวใหญ่พุ่งเข้าใส่ไพร ที่กลายร่างเป็นเสือเช่นเดียวกัน แต่มีขนาดที่เล็กกว่ามาก เสือสองตัวกระโจนเข้าตะปบกันเสียงดังสนั่นเสือไพรดูจะเสียเปรียบกว่า จึงถูกกรงเล็บของเสือเหิมตะปบกระชาก จนเลือดสาดกระจาย ทว่ากรงเล็บของเสือไพรกลับไม่ค่อยระคายผิวของเสือเหิมเลย พวกของผู้ใหญ่ยิ่งพยายามจะเล็งปืนไปที่เสือเหิมแต่ยิงไม่ถนัด จนในที่สุดเสือไพรก็เป็นฝ่ายเสียท่าก่อนถูกตะปบเข้าที่ใบหน้า จนสายตาเกิดพร่ามัวลง มองเห็นได้ไม่ถนัด จึงถูกเสือเหิมตะปบกัด พร้อมสะบัดร่างเหวี่ยงไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ ร่างอ่อนยวบ ร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นแต่วินาทีนั้นเองก็มีเงาสีขาวสายหนึ่ง พุ่งวูบเข้ามาที่ร่างของเสือไพร ทำให้เสือไพรฟื้นพลังขึ้นมา ลุกพรวดขึ้นยืนคำรามลั่น ก่อนจะถลันเข้าห้ำหั่นกับเสือเหิมอีก แต่คราวนี้พละกำลังของเสือไพรมีมากกว่า ตะปบขบกัดอย่างดุดัน จนเสือเหิมสุดจะต้านทาน ในที่สุดร่างก็ย่อยยับอยู่คาปากของเสือไพร เสือไพรเหยียบอุ้งเท้าลงบนร่างของเสือเหิม ที่นอนหายใจรวยริน เสือเหิมเหลือบตาขึ้นมองใบหน้าของเสือไพร ก่อนจะอุทานออกมา
อาจารย์ เป็นไปไม่ได้
ในสายตาของเสือเหิมเห็นใบหน้าของเสือไพร มีใบหน้าของชายชราคนหนึ่งซ้อนทับอยู่ และพูดกับมันว่า เออ กูเอง มึงคงคิดว่ากูตายไปแล้ว จากน้ำมือศิษย์ทรยศอย่างมึง ที่ใส่ยาพิษลงในน้ำให้กูกิน แล้วผลักกูให้ตกหน้าผาลงมา แต่ฟ้ายังมีตา จึงทำให้กูรอดตายมาได้ แม้ตัวกูจะพิกลพิการไป แต่กูก็มีไอ้ไพรที่ลอยน้ำมา มันเป็นตัวแทนกู เพื่อจะมาจัดการกับไอ้คนชั่วอย่างมึง
ข้าขอโทษอาจารย์ อย่าฆ่าข้าเลย
คนเลวอย่างมึงอยู่ไปก็รกโลก มึงหักหลังอาจารย์และเพื่อนของตัวเองได้ ต่อให้อภัยให้มึง คนอย่างมึงก็ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก ไปใช้กรรมอยู่ในนรกซะเถอะ ขาดคำเสือไพรก็ก้มลงกัดกระชากควักหัวใจของเสือเหิมออกมา เสือเหิมจึงสิ้นท่าขาดใจตายขาอุ้งเท้าของเสือไพรนั่นเอง เมื่อเหตุร้ายได้ผ่านไป หมู่บ้านทับสะเดาก็กลับมาเป็นปกติดังเดิม พรานไพรได้ร่ำลาผู้ใหญ่ยิ่งและก็ชาวบ้าน เพื่อเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านดงดำ ท่ามกลางเสียงขอบคุณของชาวบ้าน ซึ่งเรื่องนี้จะกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านสืบไป